ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นนะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะจะเป็นน้ำตาลกรวดนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมค่ะ สอง จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะอยู่ที่ แปดสิบ กรัมค่ะ สาม ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แปดสิบ กรัมเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นซีอิ๊วดำค่ะ ตัวนี้เราจะใช้แค่ สี่สิบ กรัมเท่านั้นค่ะ เกลือ ยี่สิบ กรัมค่ะ รากผักชีค่ะ ห้า กรัมค่ะสำหรับซี่โครงไก่นะคะ อันนี้เราสามารถใช้ได้หนึ่งโครงได้เลยนะคะ ตามไปด้วยตัวนี้มะระใส่ได้ตามความต้องการได้เลยจ้า สูตรก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปนะคะ น้ำข้นนะคะ อันนี้สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการค่ะ นี่เลยจ้านางเอกสาวของเราวันนี้นะคะ ชุดต้มตุ๋นไก่นะคะ ใส่ลงไปหนึ่งซองได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีการทำจะเป็นยังไงไปค่ะ สำหรับปริมาณน้ำที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ วันนี้เราสาธิตกันอยู่ที่ช่องละ สิบห้า ลิตรค่ะ แต่ความจริงแล้วเราสามารถใส่น้ำได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรต่อหม้อค่ะ สำหรับสูตรที่สองของเรานะคะ อันดับแรกเราจะใส่ซี่โครงไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยมะระค่ะ สามารถใส่ได้ตามความชอบ น้ำตาลกรวด หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ ซีอิ๊วขาว แปดสิบ กรัมค่ะ ซอสฝาเขียว แปดสิบ กรัมค่ะ ซีอิ๊วดำ สี่สิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือ ยี่สิบ กรัมค่ะ ใส่รากผักชีตามลงไปเลยนะคะ และน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปสูตรเข้มข้นใส่ลงไปเลยนะคะ ทั้งสอง ชุดต้มตุ๋นกันสูตรไก่ค่ะ สามารถใส่ลงไปได้ทั้งซองเลยค่ะ สมุนไพรเพื่อเพิ่มความนัวให้กับตัวน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ ใส่ลงไปได้เลยจ้า หลังจากตั้งไฟไปแล้ว ยี่สิบ นาที เปิดฝาหม้อแล้วช้อนฟองออกได้เลยนะคะ หลังจากนั้น สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็สามารถลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวได้เลยค่ะ
อ่าไปไปนู่นไป
ใส่กากหมูลงไปตามความต้องการได้เลยค่ะ
แล้ว